ในคลิปนี้ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นการพายเรือในแม่น้ำยม ตั้งแต่บริเวณวัดท่าฉนวนไปจนถึงอำเภอกงไกรลาศระยะทาง สิบแปด กิโลเมตรพายเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และในวันที่ สิบเจ็ด นั้นความจริงผมพายตั้งแต่วัดท่าฉนวนไปถึงอำเภอกงไกรลาศแล้วไปถึงประตูน้ำวังสะตือ ในช่วงของการพายเรือจากอำเภอกงไกรลาศไปถึงวังสะตือมีระยะทาง สิบห้า กิโลเมตรนั้นได้จัดทำเป็นคลิปหรือเป็นตอนต่อไปนะครับ ตรงนี้คือสะพานของวัดท่าฉนวน ซึ่งทางด้านหลังของผมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประตูน้ำ ประตูน้ำอย่างซ้าย ซึ่งผมไม่ได้พายปะไม่ได้พายลงมานะครับ มีระยะทางประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร ไม่ได้พายลงมานะวันหลังผมจะพายให้ครบนะครับ ผมเอาเรือลงที่บริเวณสะพานท่าท่าฉนวนแล้วผมก็พายทวนน้ำขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วผมก็กลับรถไอ้โทษครับกลับเรือนะครับ ให้มาทางด้านด้านด้านเหนือสะพานนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปสะพานให้เห็นตัวสะพาน จากนั้นผมก็พายเรือลอดใต้สะพานท่าฉนวนไปนะครับ ซึ่งสะพานท่าฉนวนนั้นทางซ้ายหรือทางขวาจะไปทางไหนนั้นผมไม่พูดนะครับ เพราะ มันมันค่อนข้างจะมีความสับสนมาก เพราะแม่น้ำเขาโค้งถนนก็เลย อ่าโค้งไปโค้งมานะครับ ผมเอาแต่แม่น้ำเป็นหลักก็แล้วกันนะครับพอพายพายลอดใต้สะพานท่าฉนวนไปก็มุ่งหน้าไปยังอำเภอกงไกรลาศ สองฝั่งฟากทางด้านซ้ายมือจะเห็นนะครับ ว่าเป็นต้นอ้อนั้น ใบโขนเลยนะครับ แสดงว่าเมื่อเร็วๆนี้ก็คงมีน้ำขึ้นท่วมขึ้นมาสูงนะครับ แล้วก็พัดนะครับ ต้นอ้อก็เอ็นแล้วก็แห้งนะครับ เราก็พายไปนะครับทางด้านฝั่งซ้ายฝั่งขวาตอนนี้ชักจะเห็นจำนวนต้นยูคาลิปตัสปลูกขึ้นเป็นจำนวนมากเลยนะครับ แล้วก็มีบ้านเรือนของประชาชนปลูกสร้างอยู่ทั้งสองฝั่งฟากเลยของแม่น้ำยมนะครับ เราพายเรือตรงไปเรื่อยๆนะครับ จากบริเวณวัดท่าฉนวนและสะพานท่าฉนวนช่วงนี้นะครับ แม่น้ำก็จะ ไหลค่อนข้างจะแรงนะครับ แล้วก็มุ่งตรงไปทางด้านทิศใต้ เราก็พายเรือค่อนข้างที่จะได้ระยะทางที่มีระยะทางที่ไกลนะครับ อันนี้ก็อุปกรณ์จับปลาก็คือลอบนะครับ เป็นลักษณะของลอบหรือตุ้มนะครับจำนวนอันนี้ ตั้งวางไว้เลยทั้งกลุ่มเลยห้า ห้าอันนะครับ แล้วก็เอาไม้ปักติดเอาไว้ เมื่อปลามันมามันก็เข้าไปเข้าออกไม่ได้นะครับ แล้วก็ชาวบ้านเขาก็ชาวประมงเขาก็มาจับไปนะครับ ที่มันออกไม่ได้เพราะมีระบบเป็นระบบงา งาโดยปกติก็จะเป็นไม้แหลมๆสายกันเข้ามาเวลามันแหวกเข้าไปว่าแหวกเข้าไปได้เวลาจะออกงามันก็ทิ่มเอา หรือบางทีปัจจุบันนี้เขาอาจจะทำงาเป็นลักษณะของเอาเอาเอาตะข่ายนะครับเอาอวนนะครับมาหนีบกันนะครับให้มันเป็นเส้นตรงแล้วก็ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ให้มันเป็นช่องใหญ่ๆนะครับพอเข้าไปแล้วมันก็ออกไม่ได้ตอนเข้ามันเข้าช่องใหญ่ๆตอนออกมัน มันช่องนิดเดียวนะครับนะครับแล้วปลามันก็ไม่ไม่มีมือที่จะแหวกออกมานะครับมันก็ออกไม่ได้อันนี้ก็เป็น ถังประปานะครับตามแม่น้ำปิงนะครับโทษแม่น้ำยมนะครับ มีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าถังประปาบริเวณนี้จะเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วเราก็มาถึงสะพาน สะพานของวัดเขาโค้งนะครับซึ่งเป็นสะพานที่มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วเราผ่านลอดใต้สะพานมาก็มีต้นยูคาลิปตัสมีกระชังเลี้ยงปลาเป็นแถวเลยนะครับตอนนี้อากาศดีมากเลยนะครับน้ำก็ ไหลดีนะครับอากาศเย็นนะครับ วันนี้ก็คงพายเรือได้อย่างสบายใจนะครับไม่ลำบากอะไรมากนัก เราก็เสียเวลาโทษครับเราก็ใช้เวลาในการพายเรือนะครับอย่างนี้วันนี้ก็สี่ห้าชั่วโมงนะครับพายตั้งแต่เช้าประมาณเที่ยงเที่ยงก็ขึ้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มีเวลาเหลือตอนบ่ายก็เที่ยวเตะดูนู่นดูนี่นะครับแล้วเข้าที่พัก เวลาเข้าที่พักก็หลับสนิทเลยนะครับ เช้าก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ว่ากันใหม่นะครับ <coughs> แต่ก่อนจะ <coughs> แต่ก่อนจะนอนในวันนั้นก็ต้องไปสำรวจหน่อยว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะเอาเรือลงที่ไหนความกังวลก็จะไม่มีแล้วเพราะเรารู้ข้อเท็จจริงไว้หมดแล้วนะครับเราก็เอาเรือไปลงได้อย่างสะดวกนะครับ ต้นยูคาลิปตัสนี่มันมากนะครับต้นยูคาลิปตัสนี่นะครับเมื่ออายุประมาณสักเกือบสิบปีก็สามารถตัดเอาไปขายได้ พอตัดไปแล้วนะครับมันก็สามารถที่จะแตกยอดขึ้นมาใหม่จากตอเดิมนะครับแตกยอดขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ชาวเจ้าของเขาก็อาจจะต้องตัดเอาไอ้กิ่งเล็กๆหรือยอดเล็กๆออกไปนะครับให้เหลือยอดใหญ่ๆสักยอดหรือสองยอดเจริญเติบโตต่อไป ต้นยูคาลิปตัสนั้นเป็นพืชที่ค่อนข้างที่จะหากินเก่งนะครับสามารถดูดน้ำที่อยู่ใต้ดินได้เพราะว่าระบบรากเขาจะลึกลงไปมากเลยนะครับ และยิ่งมาปลูกอยู่บริเวณชายน้ำเนี่ยมันจะเจริญเติบโตได้ดีเลย และต้นยูคาลิปตัสเนื้อเนื้อของเขานะต้นไม้ก็สามารถจะเอาไปปลูกบ้านได้นะครับแต่ต้องอยู่ในที่ร่มนะถ้าอยู่มาที่ข้างนอกนะครับที่มันเปียกฝนมั่งนะครับตากแดดมั่งก็อยู่ประมาณปีเดียวก็ผุหมดแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ <coughs> เวลาเราตัดต้นยูคาลิปตัสเนี่ยนะครับพอล้มปึ้งลงไปเนี่ยครับน้ำจะไหลออกจากต้นเนี่ยเหมือนเหมือนก๊อกน้ำซึมออกมาเลยนะครับนะเขามีความสามารถในการดูดน้ำมาก วันนี้ก็บ้านเรือนของประชาชนนะครับเป็นกลุ่มๆนะครับหลังเล็กๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นโทษครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นท่อประปานะครับ นะท่อประปามันเป็นท่อประปาข้างบนก็จะเป็นสายสลิงนะครับเพื่อจะแขวนท่อด้านบนนะครับ ไม่ใช่สายไฟนะครับสายไฟอยู่ด้านบนนะครับนี่เป็นท่อน้ำ นะครับท่อน้ำนะครับโอเคครับ แล้วก็น้ำเนี่ยครับในทุ่งเนี่ยครับเจิ่งไปหมดเลยนะครับเพราะว่าบริเวณนี้อาจจะเป็นที่ลุ่มแล้วก็ตลิ่งมันเตี้ยนะครับน้ำในทุ่งก็ยังมีมีอยู่จำนวนมากขณะนี้นะครับที่ผมไปพายเรือนะครับในวันที่ผมพูดไปแล้วว่าพายวันไหนนะครับ น้ำในแม่น้ำ แม่น้ำยมเนี่ยครับค่อยๆไหลลงไปทางด้านด้านล่างนะครับไปทางด้านของแม่น้ำน่านไปบรรจบกับแม่น้ำน่านและขณะเดียวกันก็จะระบายน้ำจากท้องทุ่งลงมาด้วย <coughs> ยิ่งพายไปเรื่อยๆน้ำก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าน้ำในท้องทุ่งมันระบายลงมานะครับผสมกับน้ำเดิมที่มันไหลอยู่แล้วมันก็ทำให้ปริมาณน้ำในช่วงนี้มันก็ค่อนข้างจะแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ อ่าแล้วครับมีอุปกรณ์ในการจับปลานี่เป็นระยะเลยนะครับก็เป็นลักษณะของตุ้มลักษณะที่ให้ปลาเข้ามานะครับ <coughs> เมื่อก่อนอุปกรณ์เหล่านี้นะครับก็ต้องทำด้วยไม้ทั้งหมดเลย ปัจจุบันนี้ก็ทำใช้ทำด้วยไม้ไผ่ทั้งหมดเลยนะครับปัจจุบันเขาก็ทำจากโครงไม้ไผ่แล้วก็เอาเอาเอา เอาตะข่ายมากุอันนี้ก็เป็นศาล ศาลศาลอยู่บริเวณริมริมริมตลิ่งนะครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับ ของประชาชนนะครับ <coughs> เรื่องของศาลเรื่องของเทพเจ้าอันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ในการจับ จับปลาอีกเหมือนกันนะครับเขาก็จะเป็นแขวนเอาไว้แล้วก็จะมีใบไม้ไว้ข้างในปลามันจะเข้าไปเข้าไปแล้วก็ไปกินใบไม้แล้วก็ยกขึ้นมานะครับ รูปทรงสวยงามนะครับปลานี่เลยนะครับผมก็เข้าไปดูใกล้ๆแล้วก็ชะเง้อชะเง้อมองดูอ่ะก็ไม่ได้ยกขึ้นมานะครับเพราะว่ากลัวว่าเขาจะมีปัญหา แต่ว่าเออเป็นอุปกรณ์จับปลาอย่างหนึ่งผมระบุตำแหน่งไว้แล้วนะครับวันหลังผมก็จะมาหาซื้อไปสักสองสามอันเอาไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่ผมจัดทำขึ้น <coughs> คือพิพิธภัณฑ์มีชีวิตค่ายวิทยาศาสตร์พื้นบ้านตำบลทุ่งแบนตำบลท่าไม้อำเภอทุ่งแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับฉะนั้นก็มีเรือผ่านมาหนึ่งลำน้ำยังเจิ่งอยู่ในท้องทุ่งเลยนะครับจำนวนมากเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ผมว่านั้นนะครับเป็นคล้ายๆกระบุงแช่ลงไปในน้ำนั้นมีจำนวนมากเลยเป็นระยะระยะเลยและบ้านเรือนประชาชนแถวนี้ก็สร้างน่าอยู่เลยนะครับริมน้ำ นะครับ เย็นเลยนะครับ <coughs> ครับถ้าชีวิตนั้นเรียบเรียบง่ายดีนะครับนะครับความทุกข์ความยากมันก็เหมือนกันทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะอยู่ในปราสาทราชวังมันก็ทุกข์ทั้งนั้นนะครับตึกใหญ่มันก็ทุกข์นะครับ ตึกเล็กทำไมจะทุกข์มันทุกข์ได้ทั้งนั้นแหละครับนะฮะไม่ว่าจะอยู่ตรงจุดไหนตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของ รอบเหมือนกันนะครับหรือว่าเป็นลักษณะของจั่นดักปลาเขาก็ใช้ตะข่ายนะครับ เพื่อมาใช้แทนนะครับตรงจุดไหนที่มีอุปกรณ์ในการจับสัตว์น้ำเยอะๆแสดงว่าปลามันมากเลยครับตอนนี้เราก็มาถึงสะพานอีกสะพานหนึ่งครับก็เป็นสะพานบางปะบ้านบางปะ ถ้าอุปกรณ์ในการจับสัตว์น้ำมีหลากหลายก็แสดงว่าสัตว์น้ำมันมีความหลากหลายมีปลาเล็กปลาใหญ่นะครับมีกุ้งแต่ถ้าสะพานนั้น มันไม่หลากหลาย โทษครับอุปกรณ์นั้นมันไม่หลากหลายนะครับก็แสดงว่ามีปลาชนิดเดียว แต่ถ้าข้ามกลางความหลากหลายนั้นถ้าอุปกรณ์มันมีหลายชิ้นหลายชิ้นก็แสดงว่ามันมีปลาชุกชุมมันบอกได้ครับว่าปลามีชนิดอะไรนะชุกชุมหรือไม่ก็ดูจากอุปกรณ์ต่างๆบริเวณสองริมสองฟากของแม่น้ำเนี่ยที่เราพายเรือไปนี่นะครับอ่าแล้วครับบ้านเรือนประชาชนก็อยู่เป็นกลุ่มๆนะครับในท้องทุ่งก็ยังมีน้ำขังอยู่นะครับ ท่านก็เห็นที่ผมถ่ายภาพเนี่ยนะครับอุปกรณ์ในการจับปลาเนี่ยครับผมก็ถ่ายไม่หมดหรอกครับถ้าถ่ายหมดแล้วมันจะเสียเวลา แล้วมันก็จะเยินเยอะเกินไปผมก็เลยถ่ายเฉพาะบางจุดให้ตรงนี้ก็เป็นต้นอ้อนะครับหลังจากต้นอ้อต้นใหญ่ๆนะครับต้นแม่เขาตายไปแล้วต้นอ้อเล็กๆก็เจริญเติบโตขึ้นมานะครับก็มีดอกอ้อขึ้นมานะครับ ของฝั่งฟ้าก็ยังเป็นต้นยูคาลิปตัสน้ำมองแล้วมัน ถ้าเราพายเรือแล้วก็แลสบายใจชื่นใจนะครับแต่เกษตรกรเขาก็ยังกังวลอยู่เมื่อไหร่น้ำมันจะลดเขาจะได้ปลูกทำนาปลูกพืชสักทีหนึ่งนะครับเนี่ยแหละครับถ้าเราจัดสถานที่หรือพื้นที่ให้มันดีนะครับมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการเพาะปลูกมันดีขึ้น ส่วนไหนที่จะเป็นที่กักน้ำก็ทำให้มันชัดเจนว่ามันกักน้ำนะส่วนไหนที่เป็นที่พื้นที่ทางการเกษตรก็ก็ก็ทำให้มันเต็มที่นะครับในช่วงนี้หน่วยงานของรัฐก็ต้องคงกล้าๆจะต้องทำโครงการ ขึ้นมานะครับก่อนจะทำโครงการอะไรขึ้นมานั้นก็คงจะต้องศึกษาข้อมูลให้เพียบพร้อมเลยนะครับเพราะปัญหาถ้าทำออกมาแล้วประชาชนก็อาจจะไปฟ้องที่ศาลปกครอง เราก็ต้องมีเหตุมีผลนะครับแล้วก็โชคดีนะครับที่ประเทศไทยเรามีศาลปกครองข้อพิพาทต่างๆมามันก็ไปจบที่ศาลปกครอง นะครับไม่ได้คิดแต่ละฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดเองไม่ได้ก็ต้องให้ คนกลางคือศาลปกครองท่านคิดนะครับท่านก็จะมองหลายๆปัญหาขึ้นมานะครับแล้วเราก็มีการตัดสินใจขึ้นมานะครับในการที่จะอนุญาตให้หน่วยงานของรัฐนั้นทำต่อไปได้หรือไม่หรือว่ามันขัดขวางยังไงมันมีกระบวนการอย่างไรที่มันขัดกับกฎหมายบ้างนะครับอันนี้ก็ดีนะครับนะครับด้วยกันคิดนะครับ มันมีที่สิ้นสุดนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีที่สิ้นสุดก็ทะเลาะกันตีกันเนี่ยบางประเทศนะครับระบบศาลต่างๆไม่ดีเลยก็คนก็ต้องมานั่งไล่ตีกันมีกองกำลัง ที่มันนอกกฎหมายนอกประเทศมีกองกำลังที่ไม่มีประเทศอยู่อะไรทำนองนี้มันวุ่นวายไปหมดนะครับนะฮะ ถ้าเรายึดถือกฎหมายให้มันถูกต้องนะครับมันก็ดีนะครับ แต่อย่าไปยึดยึดเอาหลักศาสนาหลักศาสนาที่มันเกี่ยวข้องกับการเมืองเนี่ยมันใช้ไม่ได้หรอกครับนะฮะ เพราะว่าหลักศาสนานั้นที่มันเกี่ยวข้องการเมืองนะครับผมไม่ได้บอกว่าทุกศาสนานะครับที่มันไปเกี่ยวข้องการเมืองนั้นไม่ได้หรอกครับเพราะมันตีความไปเรื่อยเปื่อยนะครับเอาตามอารมณ์ของตัวเองเอาผลประโยชน์ของตัวเองนะครับ ก็ผมก็หวนกลับมาถึงพุทธศาสนานะครับกฎหมายที่ในโลกนี้นะครับที่มันมีมีขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็เอาอย่างมาจากพระไตรปิฎกเท่านั้นนะครับในส่วนของพระวินัยซึ่งผมพูดไปแล้วมากๆเลยครับในส่วนที่ผมพายเรืออยู่ในแม่น้ำวังนะครับไปเปิดตาดูได้เลยนะครับผมพูดถึงเรื่องพระไตรปิฎกเยอะนะครับเรื่องของพระวินัยนะครับ ช่วงนี้มาพายแม่น้ำยมก็ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับในส่วนนี้ซึ่งแม่น้ำยมนี่นะครับมันก็จะเป็นลำน้ำสำคัญนะครับในการค้าขายกับต่างประเทศในสมัยสุโขทัยแม่น้ำนี้แหละครับนะครับที่เข้ามานะครับมีบทบาทนะครับเป็นเส้นทางคมนาคมออกมุ่งไปทางด้านของทางด้านใต้ไปทางอยุธยาไปทางพวกนี้นะครับเอาละครับก็ผ่านไปนะครับ เรายังคงพายไปเรื่อยๆครับตอนนี้เราก็มาถึงสะพานของวัดบางสนิมบ้านบางสนิมก็มีสะพานข้ามนะครับเราก็พายลอดใต้สะพานไปนะครับมุ่งหน้าไปที่ อำเภอกงไกรลาศก่อนนะครับในช่วงแรกนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ระยะทางที่ผมพายอยู่นั่นก็ค่อนข้างจะไกลเหมือนกันสิบแปดกิโลเมตรนะครับ นะฮะ ก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันนะครับว่าจะมานั่งพายเรือแบบนี้นะครับแต่พอพายไปแล้วมันก็รู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งที่ดีนะได้ออกกำลังกายได้รับแสงแดดได้วิตามินดีได้ใช้ประสาทสัมผัสในหลายๆด้านได้ใช้ปากนะครับ พอมันพอไปถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ต้องมาใช้ปากนะครับก็ฝึกสมองไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับเพราะผมอายุต้องเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับ ก็คงจะทำไปเรื่อยๆนะครับนะครับก็พยายามเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมร่างกายไว้เตรียม สมองไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราอายุถึงหนึ่งร้อยสิบปีขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับเราก็ ถ้าไม่เตรียมอะไรไว้มันก็แย่นะครับแต่ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่เหตุแล้วแต่ผลถ้ามันถึงขึ้นมามันจะยุ่งนะครับหนึ่งร้อยสิบปีเรายังมานอนติดเตียงแล้วมันไปไหนไม่ไหวเนี่ยมันยุ่งนะครับหนึ่งร้อยสิบปีเราต้องเตรียมกล้ามเนื้อไว้นะครับเดี๋ยวถ้าผมอายุเก้าสิบปีผมก็ทำอย่างอื่นอีกนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ นะครับการนอนจมเตียงนั้นมันเป็นเรื่องที่ลำบากนะครับตรงนี้ก็มีประชาชนท่านก็มาจับปลามากู้รอบนะครับมาถึงมากู้รอบมาดูปลานะครับแล้วแต่วิถีชีวิตของแต่ละผู้แต่ละคนนะครับ อ่าแล้วก็พายเรือไปเรื่อยๆนะครับมีต้นองค์ต้นอ้อนะครับมีแถวเป็นไม้เป็นปักเป็นแถวเลยเพื่อเขาจะเอามาวางรอบเห็นไหมฮะเขาปักไม้เป็นแถวเอาวางรอบแล้วก็มีเรือหางยาวอันนี้เป็นเรือเหล็กนะครับเนี่ยแสดงว่าปลาเนี่ยค่อนข้างชุกชุมมากในแม่น้ำยมแห่งนี้นะครับเพราะแม่น้ำยมนั้นเป็นแม่น้ำที่ มีน้ำอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับบางช่วงบางเวลาก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ปลาก็น่าจะมีขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเฝือกนะครับเพื่อจะกั้นบังคับปลาให้มันเดินไปแล้วมันก็คิดว่าตรงนั้นมันปลอดภัยมันก็หลุดเข้าไปนะครับก็เข้าไปใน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 รอบนั้นจะสังเกตนะครับว่าขณะที่ที่ผมพายเรือเนี่ยผมพายทางด้านซ้ายนะน้ำก็ไหลไปทางด้านซ้ายแล้วก็เอาเอาเฝือกกั้นไว้ทางด้านซ้ายแล้วด้านหลังเฝือกเนี่ยครับเขาก็จะมีรอบประกบเอาไว้ปลามันก็เลาะเลาะเลาะมันจะทวนน้ำขึ้นมานะครับเลาะเลาะเลาะมาตามรอบมาเห็นช่องก็เข้าไปพอเข้าไปก็คือมันก็เข้าไปทางทวนน้ำนะครับเข้าไปอยู่ในรอบมันก็ออกไม่ได้เขาก็มาปลดเชือกด้านบนแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็จับปลาแล้วก็วางลงไปใหม่นะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็บ้านเรือนประชาชนมียอบ้างเลยนะครับ น้ำเต็มเลยนะครับ นะก็เหมือนเหมือนกันนะครับหลายจุดนะครับก็เหมือนเหมือนกัน เราคงมุ่งหน้านะฮะไปที่อำเภอกงไกรลาศเดี๋ยวเราเห็นอำเภอกงไกรลาศอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ ผมถ่ายภาพมากไปหน่อยก็เลยต้องพูดเยอะหน่อยนะครับ อ่าแล้วครับก็เริ่มนะครับเดี๋ยวจะเห็นโครงสร้างในการ ที่มีเขื่อนนะครับทิ้งหินนะครับทิ้งหินหินแถวนี้ก็ ก็คงต้องขนมาไกลเหมือนกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีภูเขาเท่าไหร่นักนะครับตรงนี้เขาก็เป็นสีฟ้าปักเอาไว้ให้เห็นนะครับว่าตรงนี้มันเป็น ไม้ปักไว้นะแล่นเรือก็ให้ระวังอันนี้ก็ดีนะครับน้ำเจิ่งท่วมไปหมดเลยนะครับตรงจุดนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นฝายฝายทดน้ำซึ่งขณะนี้นะฝายนั้นอยู่ใต้ใต้น้ำอยู่แล้วก็พายข้ามไปได้ก็เห็นจากระดับน้ำมันนูนๆนิดหนึ่งแล้วมีอาคารอยู่สีแสดจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นมาตรฐานของเขาเลยแล้วก็สองฝั่งฟากก็จะมีอ่าเป็น ซีเมนต์ลาดอยู่นะก่อสร้างยึดตลิ่งเอาไว้ทั้งสองฝั่งเลยอันนี้ฝายนะครับทดน้ำเอาไว้ใช้ในเวลา เวลาหน้าแล้งนะครับ <coughs> ก็เป็นระยะระยะไปนะครับ แล้วก็คงพายมีบ้านหลังใหญ่ๆแล้วครับที่มีหมู่บ้านไปเรื่อยๆมีเรือหางยาวนะครับ แล้วก็พายไปท่านก็ชมภาพไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ นี่แหละครับถึงแล้วนะครับกงไกรลาศทางด้านขวาเราก็เป็นเกาะนะครับเป็นเกาะเขาเรียกว่าเป็นเป็นเกาะข้างหน้ามีสะพานนะครับทางด้านซ้ายก็เป็นแผ่นดินนะครับแล้วมีบ้านหลังใหญ่ๆอยู่ด้วยนะครับทางด้านซ้ายนั่นก็คือวัดกงไกรลาศ แล้วทางด้านขวานั่นก็จะเป็นเกาะแต่เดิมเกาะตรงนี้เป็นที่ตั้งของอำเภออำเภอกงไกรลาศครับเป็นเกาะนะฮะแล้วก็มีศาลาตรงนั้นผมก็เอาเรือจอดที่บริเวณตรงศาลาเนี่ยนะครับแล้วก็ ทางด้าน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 ซ้ายเนี่ยครับตรงบันไดนะครับเอาไปไว้ที่บันไดขั้นสองก่อนตอนนั้นนะครับแล้วก็ขึ้นไปพักผ่อนยืดเส้นยืดสายเดินข้ามสะพานมาถ่ายรูปที่ว่าการอำเภอกงไกรลาศเกาะกงเกาะกงไม่ใช่เขมรนะครับเกาะกงคือกงไกรลาศ ด้านในเนี่ยแต่ก่อนนั้นก็ มี มีเป็นพื้นดินนะครับมีที่ว่าการอำเภออยู่ข้างในแต่นี้เขาย้ายออกไปแล้วนะครับผมก็ถ่ายรูปบริเวณนี้สัก สามสี่ ภาพขึ้นมาบนสะพานเกาะกงครับทางด้านซ้ายด้านขวา ถ่ายเป็นทางภาพไปทางที่เราพายมาแล้วก็เราจะพายไปนะครับในช่วงนั้นผมก็เลยเอารถไว้ที่นี่ก่อนเอาเรือไว้ที่นี่ก่อนนะครับหลังจากนั้นผมก็เหมารถนะครับจักรยานยนต์กลับไปที่ ที่ท่าฉนวนนะครับเพื่อที่จะไปเอารถมาจอดไว้ที่เกาะกงก่อนนะครับนะครับเมื่อเอารถมาที่มาจอดไว้ที่เกาะกงแล้วนะครับ เราก็เอาเรือลงพายเป็นตอนที่สองต่อไปสำหรับวันนี้นะครับคือก็คือวันที่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพถ่ายที่ผมยืนอยู่บนสะพานแล้วก็ถ่ายภาพลงไปที่บริเวณหน้าวัด เกาะกงไกรลาศนะครับที่เอาเรือจอดอยู่ตรงนั้นนะครับเรือก็สวยดีนะครับผมพายพายไปเด็กมันก็ทักนะครับมีคนเด็กบางคนก็ถามตะโกน แล้วเรือ เรือลำเท่าไหร่อะไรเขาก็อยากได้นะครับนะฮะแบบนี้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมนะครับอบตอบตก็ไปซื้อเรือมานะครับลำไม่กี่ตังค์นะครับนะฮะ มีแล้วก็ให้เด็กมาหัดพงหัดพายดีดีกว่าให้เด็กไปทำอย่างอื่นนะครับเอาละครับก็เป็นอันว่า ก็จบนะครับในส่วนของการพายเรือ จากบริเวณ ที่วัดท่าฉนวนนะครับมาถึงอำเภอกงไกรลาศนะครับระยะทางสิบแปดกิโลเมตรพายเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกขอบคุณมากครับสวัสดีครับ